แพนเค้กเล่านิสัยพี่หมีที่หลายคนไม่เคยรู้ก่อนกับหลังแต่งงานไม่เหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กันมาได้สักพักแล้วสำหรับคู่ของนางเอกสาวสวยมากความสามารถ อย่างแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมี ถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะอายุห่างกันหลายปี แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความรักของทั้งคู่เลย ล่าสุดแพนเค้กได้ออกมาเปิดใจเล่าชีวิตหลังแต่งงานกับพี่หมี ผ่านรายการ Now You See Emmy EP 148 ล้วงลับหลังแต่งงานแพนเค้กกับพี่หมี โดยมีช่วงหนึ่งแพนเค้กได้พูดถึงพี่หมีว่า ก่อนกับหลังแต่งไม่เหมือนกัน เขาโมโหหิวอะไรก็เป็นเรื่องได้ สมมุติเรื่องรองเท้า เรามีรองเท้าเยอะมาก จะกองเต็มหน้าบ้านเลย ถ้าอารมณ์ดีจะสามารถเดินผ่านได้ไม่เป็นไร แต่พอวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็จะสะดุดร้อง เธอทำไมรองเท้าต้องอยู่หน้าบ้านแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะต้องเก็บอะมันอยู่แบบนั้นเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันขวางตา ทุกเรื่องเป็นเรื่องได้หมด ตะกร้าผ้าที่มันอยู่ในห้องซักผ้าที่มันอยู่เหมือนเดิมทุกวัน แต่วันนี้พอจะลงไปซักผ้าเอง แพนต้องบอกที่บ้านว่า ทุกคนพี่หมีกำลังจะลงไปซักผ้า อะไรที่อยู่ขวางทางเอาออกให้หมด อย่าให้เขาต้องเตะ ต้องดูจังหวะ ต้องดูอารมณ์ ซึ่งซีเคยเห็นแพนเค้กตอนมีอารมณ์ด้วย พี่หมีถึงกับลั่นตัวใครตัวมัน